ครับก็สวัสดีพี่ๆนะนะเพื่อนๆที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกคนด้วยนะครับผม เอาวันนี้ผมพาพี่ๆนะนะมาตกปลาเห็ดโคนครับผมที่หาด พี เอ็ม วาย น้ำทะเลครับผม ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับ รู้ว่าขึ้นหรือลงครับผมตอนนี้ดูแล้วน้ำเยอะมากครับผมก็มากับน้าสองคนนะครับผมน้ากำลังตกปลาอยู่ครับพอดีขึ้นมาเอากรรไกรให้น้าครับโอเคครับนะนะเจอกันที่ตกปลาเลยครับผม นี่เลยครับผมเราขึ้นมาตรงโขดหินแล้วนะครับผมตอนนี้บรรยากาศ หมายที่เราจะตกปลาเห็ดโคนนะครับ น้ำซัดเข้าฝั่งอย่างแรงเลยครับผม อืมโอ้ตรงนู้นจะเป็น โรงแรมที่พักครับผม เราจะตกกันตรงนี้เลย เราเดินไปหาน้าก่อนครับผม น้ากำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ มีสาวๆอย่างน่ารักเลยครับคนมาเยอะครับผม ตกปลาเต็มเลยฝั่งนู้นก็มีครับผมก็มาลองดูครับผมว่าวันนี้เราจะได้ปลาเห็ดโคนหรือเปล่า นี่ อ่ะ อัดแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะตกเหยื่อกุ้งครับผมกุ้งสด นี่เลยกุ้งเราสาวมานะ มากับผัวไม่เป็นไรจีบผัวเขาก่อนก็ได้โอเคครับนะนะเตรียมอุปกรณ์นะครับ เออตอนนี้ลงเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็ รอไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวให้น้าตกก่อนครับผม สาวครับ อย่างสวย ไม่รู้จะรอดแห้วหรือเปล่านะครับ กิน
กิน เหยื่อหมดด้วย ติดแล้ว
เฮ้ยมาแล้วตัวแรกครับผม
ครับ
ไหนโอ้โห
ตัวเล็กนะครับ
เล็กมาก
เล็กหน่อยเล็กหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองขยับไซส์ครับ
โอเคเก็บเก็บ เฮ้ยหมานแล้วเว้ย
กลืนเลยอ่ะ
ปลดได้ปะ
กินดิ
โหกินแรงมากเลยอะ ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
ลงเบ็ดลงเบ็ดลงเบ็ด ไม่อยู่อยู่
เอาใหม่เอาใหม่ คันกระตุกปึ๊กเลย น่าจะตัวใหญ่
อืม
ลองไหม มันต้องเจอสปาร์ตันนะมั้ง
อืมอ่ามาลงเล่นสปาร์ตันนะ ปลามอยู่ในอ่าวนี่มันคลื่นแรงมันอยู่ในอ่าว
เนี่ย ดูสิดูปลายคันสิจะตึกตึกไหมมันมีแบบตัวเป็นโลไหม เอ้ยนี่
มันตอดเร็วมากอะเหยื่อ
ดึงวะ
ตอดเลยที่ลงไปปุ๊บเนี่ยตอดนะ
เออใจเย็นของมันอยู่ในน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่วะ ไม่อยู่ครับนะนะหลุดไปแล้วเฮ้ยกินดีมากเลยต้องเจอสปาร์ตันแล้วมั้ง
เหยื่อมันหมดครับ
น้ำมันแรงครับเดี๋ยวต้องตีที่ขึ้นไม่แรงมากนี่ ตีติดหาดทรายเลยคอยดูไม้นี้จะกินหรือเปล่ากินทุกไม้ครับแต่ไม่อยู่ อยู่
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ครับผม มาอีกแล้ว ว้าฮ่าฮ่า ปลาเห็ดโคนแต้มที่สอง เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยเดี๋ยวได้ผัด
กินจนกลืนครับ
ไหนมันกินลึกไหม
กินลึกครับ
อือสุดยอดมืออาชีพจริงๆสู้หน้าดินเขาไม่ได้มาตกทะเลเฉย นี่วิธีเกี่ยวเหยื่อครับ ต้องเล็กๆหน่อย ถึงจะกินลึก ลองดู ไม้นี้ เผื่อมัน ไปจู้ อืม
ต่อนะครับ
ปลาต้องใช้สมาธิด้วยไหม ปลาวะ
มีตัวแต่ว่า
เฮ้ยมาอีกแล้ว นี่กินลึกป่ะ
ไม่ลึกไม่ลึกตัวนี้ไม่ลึก
อ๋อตัวนี้ปลดได้ครับผม บ้าสามแต้มแล้วติดติดเลยเก็บเก็บ บรรยากาศตอนประมาณบ่ายโมงครับผม นี่น้ำทะเล กำลังลงหรือเปล่าไม่รู้ หาดพีเอ็มไว้ครับผม ไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยครับ ช่วงนี้ เงียบมากมองไปเห็นเรือใหญ่ด้วยครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า ตรงนั้นจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับผมโรงงานจะลงมาในทะเลครับนะลุยต่อในสามแต้มแล้วเว้ย ผมยังไม่ได้ตกเลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว ฮะ เหรอ
โอ้โหแรงมาก
โหกินดีมากเลยครับนะ พี เอ็ม วาย ต้องจดจำแล้ว โอเคเดี๋ยวนะนะประกอบเบ็ดอีกคันกันครับเผื่อได้เยอะกว่าเดิม ตกสองคันเลยครับผม ร้อยครับนะ ปลาเห็ดโคน ไม้นี้จะได้ อืมโอเคคร นะนะมาดูผลงานครับผม ตกไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ก็ได้ปลาเห็ดโคนไปหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบตัวครับผม แล้วก็ มีปลาเนี่ย ปลาปานเนี่ยปลาดำๆครับผมหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้น่าจะปลาทูครับผม ตัวเล็กๆ อีกหนึ่งตัว โอเคครับนะนะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวที่บ้านครับผม เดี๋ยวไปรอรับชมตอนทำกับข้าวอีกทีนึงครับผม นี่ครับนะนะ ดูไซส์ ตกให้น้าเขาดู ดูดิครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลย นะปลดให้หน่อยกินลึกด้วยดิ
ยอดเลยอ่ะโอ้โห
ผมบอกแล้ว ตกข้างนอกมันจะตัวใหญ่ อืม ของแท้ ยอดสุดยอด เอาอีกสักสองตัวกลับบ้านเลย เมื่อกี้ว่าจะกลับแล้วครับ ลองดูกินเฉยเลย
ตีไปตรงไหนกิน
นู่นตีไปข้างหน้าเลย นู่น ลองไหม นี่นะเขามาตกครับเมื่อกี้ ไอ้ปลาเก๋าสามตัวเลย แป๊บเดียว มันโดดไหมเนี่ย ดูหน่อยเด้อ โอ้โห ตกไปเมื่อกี้ใกล้ๆกันเลย มาแป๊บเดียว เรียบร้อยเลย โอ้โหหมานจริงๆอะ เคยได้แบบตัวเป็นโลไหมนะ
ตัวสองโลกว่า
โอ้โห น่าสนุกว่ะ ไป เดี๋ยวกลับก่อนครับ ตก